ไม่เอาบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจ
เกิดเหตุฉุกเฉินค่ะพี่ใหม่เป็นอะไรคะ โอ้พี่ใหม่
ก้อนหินบาดโอ้
ก้อนหินบาดเหรอ เมื่อกี้พี่ใหม่ไปเล่นน้ำลึกอ่ะโอ้ ไปพักก่อนค่ะพี่หยกพี่หยกพาพี่ใหม่ไปพักก่อนไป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 พักก่อน
ไม่เอาบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่
ไป ตอนนี้นะคะเหตุฉุกเฉิน พี่ใหม่เจ็บเท้า น่าจะเป็นหอยอ่ะพี่ใหม่เปลือกหอยอ่ะ
นี่ครับ
หินเป็นหินเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราจะให้พี่ใหม่ไปพักก่อนนะคะ
ลูกค้าหนาม
นี่นะคะน้องเกลลี่หนูต้องเล่นระวังระวังนะคะเข้าใจไหมคะนะพี่ใหม่ไปเหยียบหินเหยียบเปลือกหอยมานะคะได้แผลเลย แต่ว่าพี่ใหม่ต้องพักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นใหม่นะคะพี่ใหม่เจ็บมากไหม
เจ็บ
เจ็บมากนะคะ
มันเห็นเนื้อเลยอ่ะ
ใช่ใช่บาดไง ต้องหาผ้าสะอาดสะอาดเช็ดนะคะพี่ใหม่ล้างน้ำเปล่าหรือยัง
ใช่มันเข้าไปข้างในอ่ะ
ล้างน้ำเปล่าด้วยเออ
แล้วทำไมแดงเป็นกล้าเป็นกล้าแป้นเลยลูก
พอ
กันกันทากันแดดทาขาวๆนั่นน่ะ
โอเค
โอเค แม่ให้คบกันได้
เย้พี่ลิตบมือพี่ลิตบมือตบมือ
วันวาเลนไทน์ปีนี้มีแฟนดีๆหรือยัง
สวัสดีค่ะพี่หยกสวัสดีค่ะนี่เลยนะคะวันนี้วันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะวันนี้พี่หยกจะมาทำอะไรคะ
ใช่แล้วครับ เซอร์ไพรส์ใหม่ด้วยดอกไม้เนี่ยครับ
เออใช่เซอร์ไพรส์พี่ใหม่นะคะวันนี้นะคะทุกคนพี่หยกจะมาแกล้งทำคลิปขอพี่ใหม่เป็นแฟนนั่นเองวันนี้เราจะมาขอต่อหน้าแม่หนึ่งเลยใช่ไหมคะทุกคนอย่าลืมนะคะว่าคลิปนี้เป็นการแกล้งพี่ใหม่เฉยๆนะคะ
ย้ำนะครับเป็นการแกล้ง
ใช่เป็นการแกล้งไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับถ้าเรื่องจริงผมว่าผมคอขาดแน่นอน
<laughs> เป็นการแกล้งนะคะทุกคนเพราะว่าพี่ใหม่กับพี่หยกคือคืออะไรคะ
พี่น้องครับ
เออพี่น้องนะคะเดี๋ยวพี่ใหม่มาดูคลิปนี้นะพี่ใหม่จะรู้สึกยังไง <laughs> ไปเดี๋ยวเราขยับไปใกล้ๆนะคะแล้วไปดูกันว่าพี่ใหม่กำลังทำอะไร
<laughs>
นู่นนะคะทุกคนพี่ใหม่แม่หนึ่งแล้วก็พี่ลิ้นนั่งเล่นโทรศัพท์ด้วยกันนะคะ
ล่าสุดเอาโทรศัพท์ผมไปเล่นด้วยเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลย
เอ๊ะอะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้วทุกคน พี่ใหม่พี่ใหม่สนใจพี่หยกก่อนเร็วๆยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
น่ารัก มีอะไร
ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน
ดูกำลังจะถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไรก่อนเนี่ย
นี่ไง
เอาถ่ายถ่ายคลิปนี่เหรอถ่ายคลิปนี่เหรอ
อะไรเออทำไมแล้วเอาดอกไม้มาให้ใคร
เอาดอกไม้เหรออุ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยมันอยู่ในมือได้ไงเนี่ย
เอามาให้ใคร เอามาให้ใคร
ก็วันวาเลนไทน์ก็เอาให้อ่าอ่าอ่า
โอ้ยให้เราขอบคุณไหม
เออ
วันวาเลนไทน์ปีนี้มีแฟนดีๆหรือยังเธอยังไม่
<laughs> นี่เป็นไงพี่ใหม่พี่ใหม่เขินไหมเขินไหม
มันวาเลนไทน์
น่ารักน่ารัก
ไม่เขินไหม
ดอกปลอม
<laughs> ไปเอาที่ร้านมาเลยไม่ขอเขา <laughs> นี่เอ้าตอนนี้นะคะพี่ใหม่มาฟังพี่พี่ใหม่นั่งข้างๆพี่ใหม่นั่งข้างๆ
อะไร
เอ้า อ่ะพี่หยกมีความในใจอะไรจะบอกบ้าง
พนมมือนั้นโยม
อ่ะ
พนมมืออายุมันหน่วยสุขสวยสังโฆ
<laughs>
สังคัง
ถ้าสั่งเขาผมก็คันแย่เลยครับเนี่ย
พลัง พลัง
เออคือก็
อ่ะอ่ะฟังนะคะพี่พี่หยกจะบอกความในใจอ่ะ
ก็เนี่ยวาเลนไทน์แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยกันกี่ปีแล้วนะสาม
สามปีแล้วสองปีสามปี
สองปีสามปีแล้วก็เออก็ รู้สึกดีนะที่ถ่ายคลิปด้วยกันอ่ะรู้สึกดีนะที่ถ่ายคลิปด้วยกันอ่ะ
ไม่อาจบอกว่ารักเธอมากแค่ไหน
แล้วไง
เป็นแฟนกันเปล่าอย่างนี้ เป็นแฟนกันเปล่า แฟนเปล่าอย่างนี้
เป็นแฟนกันเปล่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถามไม่ถามไม่ถามไม่
ถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่อ่ะอุ้ยไม่เขินทุกคนที่ไม่เขิน
เขินเขินไม่ไม่ไม่เขินไม่เขิน
ให้แม่ตอบนะ ให้แม่ตอบนะ
เขินไม่เขิน
หนึ่ง เร็วตอบมาตอบหน่อยลูกเคยมาขอ พี่เรียกสินสอดเท่าไหร่ดี
สองล้านห้าค่ะ
โอ้โห แต่หนึ่งไม่มีเลยแต่หนึ่งไม่มีเลย
แม่ให้ตั้งแต่พันหนึ่งแล้วแม่ให้ตั้งแต่พันหนึ่งแล้ว
ให้ตั้งแต่หนึ่งพันนะคะพี่ใหม่มาเร็วพี่ใหม่พี่ใหม่เขินนะไปถ่ายรูป
เขินจะ
พี่
ตรงนู้นอ่ะ
เอาโทรศัพท์ผมไปถ่าย
ใหม่พี่ใหม่
เขิน
เนี่ยตอนเนี้ย
แม่บอกว่า
เออเขินเขิน
ค่าสินสอดหนึ่งพันแม่ก็ให้ไปแล้วอ่ะ
โอ้ยแม่เห็นลูกมีค่าแค่นั้นเหรอหนึ่งพันบาท
เออเอาพันเดียวพันเดียว
หนึ่ง
น้องใหม่ต้องนี่ระดับหนึ่งล้าน
หนึ่งพันดอลลาร์
อุ้ยหนึ่งพันดอลลาร์เท่ากับสามหมื่นเองนะ
สามหมื่นเองเอ้ยสามหมื่นเอง
สามหมื่นสามหมื่นเออ
สามหมื่น
พี่ใหม่เป็นไงพี่หยกบอก
แค่นั้นเองแม่แถมข้าวสารให้ด้วย
เออ
อาหารแห้งว่าไงไปบิณฑบาต
อาหารแห้ง อ่ะนี่นะคะเราถึงเวลาแล้วที่แม่หนึ่งนะคะจะพูดว่าให้พี่ใหม่กับพี่หยกเป็นแฟนหรือเปล่านะคะเพราะวันนี้พี่หยกใจกล้ามากเลยนะคะมาขอเป็นแฟนต่อหน้าแม่เลยอ๋อ เอาแม่ ดูแม่
แม่แม่ซิ
ครับมองมองแล้วครับ
บอกแล้วเอาเอาเอาไงดีเอาไงดีแม่หนึ่ง
ชอบรูปแม่เหรอ
ก็ก็ชอบก็ชอบ
โอเค แม่ให้คบกันได้แม่ให้คบกันได้
เย้พี่ลิตบมือพี่ลิตบมือตบมือ
ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน
นี่เป็นแฟนกันเลยทุกคน นี่นะคะ
อ้าว
พี่ใหม่อึ้งเหรอ
ก็เป็นแฟนกับหยกไง
อึ้งเหรอ
จะตกใจทำไมล่ะลูก แม่อนุญาตแล้วนะ
อะไรอ่ะ
แม่อนุญาตแล้วต้องโอ้ยแม่อนุญาตต้องต้องรีบนะ
ได้
รีบอะไรรีบทำไมไปไหนรีบทำไมไปไหน
โอเคพี่ใหม่ชอบพี่หยกไหมถามก่อน รู้สึกยังไงคะ ดูเร็ว
เอาดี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 เลย
เอาดีรู้สึกไง
ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรจริงเหรอ
อืม
เธอโกหก เธอลวงหลอก
จริงเหรออ๋อไม่รู้สึกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคลิปนี้คือคลิป
แกล้งใหม่ครับ
แกล้งพี่ใหม่ โอ้ยแกล้งจริงๆนะคะ เรารู้กันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออแต่ว่าพี่ใหม่ไม่รู้นะคะ ทุกคนเพราะว่านี่มันมีสคริปต์อยู่ในนี้ด้วยไม่ไม่เกดเขียนมาเรียบร้อยแล้วเออ
เอ้ยอยู่หน้านี้อยู่หน้า
ไหน
เนี่ย
นี่ให้พี่หยกนะคะ บอกชอบพี่ใหม่ต่อหน้าแม่นึงแต่ว่าเป็นสคริปต์เฉยๆนะคะ ทุกคน
ใช่แล้วนี่ทุกคน
เออเพราะว่าอันนี้เรายังเป็นพี่น้องกันยังเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่นะคะทุกคน
ใช่ครับ
ไม่ไม่ชอบเหรอ
เออ
อ่ะแม่เอาอ่ะแม่เอา
เออทำการนะคะสมรสอ่ามือ
ของค่ะมาที่รัก
นะครับได้ไหมทำแบบนี
จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะแกล้งพี่ใหม่นะคะโดยที่แม่หนึ่งร่วมมือกับแม่เกดด้วยโอ้โหนี่นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่มาเป็นพยานรักนะคะไม่ใช่การแกล้งครั้ง
้
แม่เกดละตัวดีแม่เกดละตัวดี
นี้นะคะ เออใช่นะคะเพราะว่าเราลุ้นคู่จิ้นอยู่นะคะถ้าอยากให้พี่ใหม่กับพี่หยกจิ้นกันนานๆก็ดูพวกเราเยอะๆนะคะจะได้มีค่าตัวเยอะๆซื้อเสื้อผ้านะคะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ย เออสปอนเซอร์มาเลยรัวๆเลยค่ะรัวๆ
ขอเข้ามารัวๆค่ะสปอน
ป๊อกกี้
เยอะๆขอเยอะๆนะครับขอเยอะๆเลย
เซอร์ สปอนเซอร์เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้าเข้าเลย
เออเออเข้าเลยนะคะตอนนี้
ป๊อกกี้วาเลนไทน์เข้าได้นะคะ
<laughs> ได้โอเค
เกอร์เช็คซีเอ็กก็มาได้นะครับ
เออบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวรีวิวให้หมดเลยโอเค
บ๊ายบาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่หยกป้อนพี่ไหม
ฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตา
<laughs> วันนี้กินไก่ทอดใช่ไหมลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะวันอะไรคะพี่ใหม่
วันนี้วันวาเลนไทน์
เออใช่แล้ววาเลนไทน์นะคะวันนี้พี่ใหม่พาแม่หนึ่งมาด้วย <laughs> วันนี้นะคะนี่เลยนี่นะคะนี่เลยเออเหรอคะมีลูกเขยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้พี่หยกจะมานั่งกับแม่ยาย <laughs> วันนี้เราสั่งอาหารอะไรมาบ้างคะ
สปาเกตตี้ค่ะ
สปาเกตตี้นี่นะคะอุ้ยเขากินเหมือนกันด้วยนะคะทุกคนดู
มันก๊อปปี้ มันก๊อปปี้
ดู จริงเหรอ
ไม่ก็โห
<laughs> อันนี้ใครสั่งก่อนใครสั่งก่อน
ผมสั่งก่อน
ก็หมายเห็นแล้วจะสั่งแล้วอยู่มันก็พูดก่อน
เออ อ๋อเหรอคะโอเคโอเคไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันนะวันนี้แม่มาวันนี้แม่มา <laughs> พี่หยกดูมานะแม่หนึ่งมองมองพี่หยกแบบว่าตาควางเลย
นะครับได้ไหมอย่าทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะ
อ่ะกินกินได้เลยค่ะทุกคนกินได้เลยวันนี้พี่ลิงกับน้องธันวามาด้วยนะคะนี่สวัสดีค่ะธันวา
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เกลลี่กินอะไรคะลูก
กินไก่ค่ะ
กินไก่อุ้ยอันนี้ซอสเหรอคะโอ้เป็นอย่างนี้เหรอโอ้มีแก้วด้วยใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เขาไว้ใส่ซอสอ่ะกินเลยค่ะกินเลยค่ะ เอาคำแรกพี่ใหม่ให้ใครคะนี่ให้แม่สุดที่รักนะคะ <laughs> อืมอร่อยอร่อยอ่านี่นะคะวันนี้พี่หยกก็กำลังกินแล้วพี่ลินก็กินอยู่นะคะ นี่อาหารเยอะเลยเดี๋ยวจะสั่งอีกแล้วนะคะทุกคน อ้าว พี่หยกทำอะไรคะเนี่ย
ไม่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 อ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่หยกป้อนใช่ไหม
ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตา
ดูแม่หนึ่งทุกคน ทุกคนดูหน้าแม่หนึ่ง ดูหน้าแม่หนึ่งมอง
กินดีๆเนี่ยเลือกปากว่ะหนึ่งสอง
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉัน
เอากิน
แม่ยาย แม่ยายสุดแสบ <laughs> นี่โอ้อร่อย <laughs> อร่อยไหมคะพี่ใหม่อร่อยไหม
อร่อย
เออพี่หยกอร่อยไหมคะสปาเกตตี้
อร่อยดีครับ
อร่อยเนาะ
มันกินทุกอันแล้วฟิล
อ่ะป้อนลูกเอาตาตาแม่ป้อนลูกบ้างอือหือเขินเขินนะอุ้ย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 เอ้าพี่หยกพี่ใหม่ทำไมมองแม่แบบนั้นน่ะ
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
อันนั้นแม่ อันนี้แม่ อันนี้แม่ อ่าอร่อย อร่อยอ่ะกินได้เลย นี่นะคะ วันนี้เราสั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่ามานะคะ แล้วก็จะมีไก่ป๊อปนะคะ นักเก็ตแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้พี่พี่ลินก็กินอยู่นะคะ นี่ทานข้าวกับพี่เกลลี่เลย วันนี้กินไก่ทอดใช่ไหมลูก วันนี้พกไก่ทอดหาดใหญ่มาด้วยนะคะ นี่แก๊งเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน
ใหญ่มาก
อืม เยอะเลยใช่ไหมพี่ใหม่กินดิพี่ใหม่เร็ว
เต็ม
<laughs> เต็มปากเลย
เห็นมากันเยอะแบบนี้นะคะ ยัดรถเก่งมาค่ะ
เออใช่ไหมคะเอออย่าพี่ใหม่นั่งตักแม่
ยัดในรถเก่งมาเลย
<laughs> เออเจ๋งเป้ง ต่อไปนี้ต้องแต่ขากลับไม่ต้องนั่งตักแม่หนึ่งนะต้องนั่งตักแม่โย
พี่หยกบอกว่าไปลดน้ำหนัก
อ๋อน้ำหนักใช่ไหม
เดี๋ยวพูดแทนพี่อีกแล้วอ่ะเยี่ยมเยี่ยมเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
เอาอะไรหนึ่งนิ้วโป้งเอาอะไรหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้ง
เพลงนั้นคือแบบ
เออหนึ่งนิ้วโป้งหนึ่งนิ้วโป้ง
เออแล้วหนึ่งลิโป้งเอาไปเลยใช่ไหมเพลงดังใน TikTok นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยหมดแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนอร่อยมากนะคะ เป็นยังไงคะวันนี้พี่ใหม่ วันนี้พาแม่มากินข้าวด้วยเป็นไงคะ <laughs> แม่หนึ่งรู้สึกยังไงคะได้มากินข้าวกับลูกเขยวันแรก <laughs> ลูกเขย
ใครว่าลูกเอ๋ย
<laughs> อ๋อคู่จิ้นคู่จิ้นทุกคนลืมไปคู่จิ้นนะคะ นี่พี่หยกเป็นไงคะมานั่งกินข้าวกับแม่หนึ่ง
ก็
สบายชิวๆ
ชิวๆครับ
เออชิวๆนะครับ
แต่แสบคอไปนิดนึง
ความจริงนะคะ
เออ
แม่หนึ่งไม่ได้เป็นคนแบบนี้แม่หนึ่งจะ friendly มากเลยนะคะทุกคน
ใช่ใช่คือมัน
ใช่ครับใช่ครับ
friendly friendly มากมายเลยใช่ไหมแม่หนึ่ง
friendly จนพูดมากนะคะ แล้วก็ต้องเงียบๆนิดนึงต้องเอาอาหารอะไรให้แม่กินนะคะ
โอเค นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นคลิปพาแม่พี่ใหม่มาเจอพี่หยกนะคะ แล้วก็นั่งทานอาหารด้วยกันนะคะอร่อยอร่อยเลยนะคะในคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะวาเลนไทน์อย่าลืมส่งความรักให้นะคะ ใครไม่มีแฟนก็ส่งให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย